ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป
อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถถ้าง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน
เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ
ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ร้องเพลงเพราะกันหมดเลย
เราเปิดเบรกนี้ด้วยโชว์น่ารักน่ารักนะจากคู่พระคู่นางของเราวันนี้นะบอกอย่างนั้นนะเล่นละครคู่กันมาก่อนไหม
ยังเลย
ไม่เคยเลยนะ
ต้องสงสัยต้องเล่นแล้วนะเรื่องหน้า
เขาดูนะโอเคนะ
เข้ากัน เข้ากัน
โอเค
ส่วนต่อไปอีกสองคนเนี่ยเขารอเราอยู่อีกเวทีนึง
คู่นั้น
เขาก็มีเรื่องหวานๆจะมาโชว์เราเหมือนกันนะคะ ติดตามเลยค่ะ
มีเรื่องราวมากมาย ที่ ใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
นั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่า
นั้น มีกันและกันมาแค่ไหน
มีเพียง
คำว่ารักที่สองเรา
นั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไปโอ้โห แค่เธอกับฉัน
แค่เธอกับฉัน
เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
มาคุยกันต่อ
ได้ดูโชว์หวานกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้มาถึงผลงานบ้างว่าทั้ง 4 ท่านเนี่ยมีผลงานอะไรฝากแฟนๆบ้าง แต่ละคนมีอะไรในปี 2556
ปีนี้ก็มีละครเรื่องไฟหวนครับ เล่นคู่กับน้องโบธัญสุพางค์นางเอกใหม่
นางเอกใหม่เนาะ
ครับผมก็ตอนนี้มีเรื่องเดียวก่อนแล้วก็รับอีเวนต์ไป
อ่ะน้องกรีน
ของกรีนก็มีมายาสีมุกค่ะ กับพี่บีวีรภาพ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องโคอีเริงเริงร่าค่ะกับพี่อ้วนรังสิตค่ะ
เออน่าดูเนาะน่าจะเป็นเฮฮาเนาะ
ใช่เป็นตลกเลยค่ะ
มายาสีมุกนี่ เป็นละครเมืองนอกด้วยเหรอไปถ่ายเมืองนอกเหรอ
ใช่ค่ะถ่ายที่เกาหลีค่ะ
ถ่ายที่ไหนนะคะ
เกาหลีเกาหลี
เหรอโอ้ยดีจัง
สนุกมากเลยเป็น7 วันค่ะสนุก
ไปแล้วเหรอคะ
ไปมาแล้วค่ะ
7 วันทำงานทุกวันเลยดิ
ใช่
ปะโถปะโถโอ้ปะโถช่วงนี้หนาวเลยดิ
แต่ว่าคือตอนช่วงที่กินไปเนี่ยหนาวจริงแต่ว่าไม่มีหิมะตกค่ะ
อ๋อ
คือลมเย็นมีฝนมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่เกาหลีมันเย็นตลอดเวลานะ
อยากไปอ่ะไม่เคยไปเลยอ่ะ
มากค่ะ
ค่ะ
เนื้อย่างอร่อย
เหรออร่อยเหรอ
นี่เรื่องสุขุมวิท12นี่
เนื้อเกาหลี
12
หมายถึงเกาหลีนู่น
เกาหลีสิ
โอ้
น้องกิฟน้องกิฟ
อ่ะ น้องกิฟต์คะ
ค่ะก็กำลังมีผลงานภาพยนตร์ค่ะห้องหุ่น
เอออยากดูนะ เรื่องนี้กับคุณอนันดาใช่ไหม
ใช่ค่ะกับพี่อนันดา แล้วก็ อีกอันนึงก็คือละครค่ะวันนี้ที่เราคอยรอถ่ายอยู่ค่ะ
ค่ะ เห็นบอกว่าถ่ายหนังหนักมาก
ทรมานมากเลยค่ะ
สำหรับเรื่องห้องหุ่นเป็นไงบ้างคะหนักยังไงบ้าง
ด้วยความที่เป็นหนังผีอะค่ะ ทีนี้แสงก็ไม่สามารถหลอกได้ทำให้ต้องถ่ายกลางคืนค่ะ คิวก็จะเป็น6 โมงเย็นถึง8 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องหุ่นนี่
คิวดึก
ทำ
คิวดึกใช่ค่ะ
ใครเป็นคนทำของ
กันตนาค่ะ
กันตนาเองเลยใช่ไหมอ๋อ ต้นฉบับเขาเลย
กันตนาห้องหุ่นน่ากลัวแน่เลยอ่ะกลัว
เขาที่มาจากเรื่องที่สมัยก่อนเป็นทีวีใช่ไหม
ใช่มีคุณตาแก่นั่งเก้าอี้โยกโยก
แต่ของหนูเป็น generation ลูกค่ะ
อ๋อไม่หนูเป็น
ลูกหรือหลาน
เป็นหุ่นป่ะไม่ อ๋อ
เป็นไม่เป็นไปลุ้นกันในโรงค่ะ
กลัวไม่กล้าดูนะเขาบอกต้องรอเป็นดีวีดีแล้วออกมากด stop ได้จะดู
จริงดูอย่างนี้สิ
นี่หนังอะไรเข้าไปดูในโรงนะ
อ่ะมาถึงคุณละปีนี้อะไรคะ
ก็มี มีละครของพี่โอนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวได้ชมกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีหนังติดต่อมา2เรื่องนะครับกำลังดำเนินการอยู่ครับผม
นี่ติดตามกันได้สำหรับคุณบิ๊ก
เพิ่งผ่านปีใหม่มาสดๆร้อนๆอวยพรปีใหม่ ให้กับแฟนๆละครแฟนๆรายการหน่อยแฟนๆคลับของเราด้วย
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เป็นแฟนคลับของผมไปนาน
จ้ะ
กินก็ผมเป็นนานๆครับแบ่งให้คนอื่น
ๆให้ทุกคนด้วย
จ้ะ
ของกินก็ทุกคนรวยๆเฮงๆแล้วกันนะคะปีใหม่ก็เงินทองไหลมาเทมาดีกว่าได้มีเงินใช้กันเยอะ
ๆนะโอ้นี่เรื่องเงินทองอ่ะน้องกิฟ
ค่ะก็สำหรับคนที่ได้หยุดปีใหม่ไปนะคะวันหยุดมีความสุขแค่ไหนก็ขอให้วันทำงานมีความสุขเหมือนวันหยุดนะคะทุกๆวันในปีนี้เลยค่ะ
นี่เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขารณรงค์เรื่องอยากให้ทุกคนมีความสุขนะ
อ๋อเหรอ
คนไทยไม่ค่อยมีความสุขมานานแล้วไง
มีความสุขกันดีกว่า
ใช่ไม่รู้เลยเดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยไม่เอาดีกว่า คุณบิ๊กคุณบิ๊กค่ะ
ก็ปีนี้นะครับหลาย ๆ คนก็คงมี plan ที่จะตั้งใจที่จะทำไว้ในปีอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ผลสุดท้ายขอให้ทุกอย่างสำเร็จครับ
นี่ โอเคโอเค
ปีใหม่แล้วนะฮะหลายคนก็ตั้งใจจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับให้กับตัวเองแล้วก็คนที่รักในปีนี้นะครับก็ขอให้ตั้งใจจริงกันแล้วกันแล้วก็ปีนี้นะฮะจะเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณปีหนึ่งเลยวันนี้เราขอขอบคุณทั้ง4ท่านนะฮะมาย้อนวันวานในเทปแรกของปีนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรค่ะจากคอตตอนออนค่ะเครื่องประดับจากนุ่นแอนนกแอดสวนจตุจักรแล้วก็ Anything Air ค่ะ
เราไปย้อนวันวานกับเราด้วยแบบวันศุกร์หน้านะครับความสุขจากพวกเรานะครับรอท่านอยู่ตลอดทั้งปีนะครับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวาน
โพลิพัทจัดให้